ไฟมาแล้ว
โดนปะ
เราลองกินกัน
เขาเหมือนให้ใส่นี้ด้วยอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
โหดูน้ำด้วย
มีน้ำน่าจะเป็นน้ำมัน
อร่อย
นี่อร่อยอ่ะ
ร้านนี้ มีแต่ของแบบ เพียวๆทั้งนั้นเลย ได้มาแล้วนะคะชาของเรา About tea แต่ถ้า About you ต้องคุณเท่านั้นค่ะ
ก่อนไปดูคลิป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องน้องใหม่ด้วยนะคะ
ตอนนี้นะคะกำลังรอเช็คอิน คนแทบไม่มีเลย ค่ะตอนนี้นะคะก็เช็คอินเรียบร้อยแล้วกำลัง เข้าไปที่ International Departure เพื่อนๆเข้าไปรอกันหมดแล้วเหลือเราคนเดียว ไปเลย โอเค ตอนนี้อยู่กับ
อ่ะ vlog นะคะ
นะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับช่องคุณพลอยนะคะ
ยังไม่ได้ตั้งชื่อช่องเลยค่ะ อะไรก็ไม่รู้ อันนี้ช่องอะไรนะคะแนะนำ ได้
Mayor Storage ค่ะ ไปติดตามกันได้ YouTube Channel พิมพ์ว่า Mayor Storage ติดกันเลย เจอเลย
ติดตามได้นะคะ อันนี้เป็น อันนี้ฝั่งทางนี้เขาจะค่อนข้าง professional นิดนึง อันนี้ก็คือ
ไม่ไม่ profess หรอก
มือใหม่สมัครเล่น <laughs> โอเคค่ะเจอสาวๆแล้วก็ เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในกันต่อ จะขึ้นเครื่องละ
Conditions. Hong Kong, it's going to be a rainy start to the morning uh, for arrival.
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้สายการบินฮ่องกงแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ เอช เอ็กซ์ เจ็ดหกสอง ได้เดินทางมาถึงท่าอากาศยานฮ่องกงแล้ว ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะคะเรามาที่ นองปิง something cable car นะคะ เราจะไปชมวิวเมืองกัน กับสาวๆอีกสองท่านน่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปดูวิวกัน ได้บัตรมาแล้ว อันนี้เราซื้อจองมาจากเอ่อในเว็บของอะไรนะ ของฟลุกค่ะ
ค่ะ
ใช่รวดเร็วสะดวกทันใจ จ่ายตังค์ปุ๊บขึ้นได้เลย
ไม่ต้องต่อคิวยาว
ไม่ต้องต่อคิวยาวด้วย
นี่
โอ้โห อันนี้ข้างล่างคือแบบ เห็นแบบข้างล่าง
อ่าใครกลัวความสูงให้พิจารณาก่อนมา เพราะว่านี่แหละ
ค่ะใช่
นี่แหละ
สวยมาก เราจะขึ้นไปบนนั้นกันนะ แบบ
ผิดสไตล์เลย
ถ้าถ้ามันถ้าแบบเออฝนไม่ตกลงมาอีกเนี้ย ก็จะพาขึ้นไปชมกันนะคะ ว่ามันแบบสวยขนาดไหน ดูดิขนาดมองตรงนี้สวยมาก ฝนตกนะคะ ตอนนี้แบบเออตกแรงด้วย
หนักเหมือนน้ำตกเอราวัณปะ
<laughs> ไม่รู้เลยค่ะ
ขึ้นไปน้ำตกเอราวัณ
เอาละค่ะ แน่นอนว่าฝนได้เทลงมาอีกรอบนะคะ ก็ขึ้นไม่ถึงจุดสูงสุดสักที ก็ไม่เป็นไรค่ะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆแล้วกันนะ
ฝนเพิ่งหยุดตกนะคะ เราก็ไม่รู้จะตกอีกไหม Accessory ของเราก็คือชุดกันฝน ตอนนี้นะคะกำลังจะเข้าไปเช็คอินที่โรงแรม เราลงที่สถานี Prince Edward Road เพราะว่าสถานีนี้ใกล้โรงแรมมากที่สุด นี่นะคะบรรยากาศโรงแรมของเรา ค่อนข้างจะหรูหรามาก เราพักกันที่ Royal Plaza นะคะ อยู่ตรงมงกก มาค่ะ ตอนนี้นะคะ เช็คอินแล้วก็เข้าห้องแล้วเรียบร้อย อันนี้คือห้องของเรานะคะ <laughs> บรรยากาศดีมาก แบบห้องโอเค แบบสวย ไม่มีกลิ่นแบบไม่พึงประสงค์นะคะ ก็โอเค เราไปไหนกันคะ
ไป M Plus Museum ค่ะ ซี หนึ่งหรือ ดี หนึ่ง คือมันออกได้หลายทาง
ให้คุณเมโยนำทัวร์นะคะตอนนี้ กำลังไป museum นี่คือสภาพตอนวิ่งมาร้อนมาก โอเค thank you โอเค โอเค thank you โอเคนี่
เขาบอกว่าอะไรนะ สามทุ่ม
ห้าโมงครึ่ง
เหนื่อย
เหนื่อยมาก
เหนื่อยแบบขาดใจตาย
ช่องนี้ก็คือถือกล้องวิ่งแล้วล่ะค่ะแบบคอนเทนต์ต้องได้
คอนเทนต์
คอนเทนต์ต้องเกิด
เหนื่อยค่ะ
เพียงแค่ฝนตกลงที่หน้าต่างในบางครั้ง เพียงแค่ฝนตกลงในวันหยุดในตอนเช้า เรากำลังจะออกไปดูเมืองแบบว่าฝนตกกันนะคะ แต่ว่ามันสวยจริงๆแพนกล้องไปฟึบสวยมาก อันนี้ไม่รู้ว่าแบบว่ามันเป็นบรรยากาศที่แบบค่อนข้างจะเงียบสงบสุดๆไปเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศของฮ่องกงตอนค่ำๆเย็นๆ
เป็นเปลือกส้ม
เป็นยังไงคะคุณเมโย
อันนี้คืออะไรนะแต่ว่า
อยากให้ช่องอ่านเมโย story
ออกออกหวานนิดนึงค่ะแล้วก็ไม่ค่อยได้กลิ่นอ่ะชิมสิหรือจมูกเสียหรือเปล่าโควิดหรือเปล่า Hello good morning
Hello morning ข่าวนี้นะคะก็เป็นเช้าวันที่สิบห้า
วันที่สองวันที่สอง
วันที่สองของทริปฮ่องกงเรานะคะ เราจะเริ่มจากการไปจัดชานมไข่มุกกันนะคะ เพราะว่ามันคือ breakfast ของเราเช้านี้ค่ะ เราไปติดตามกันนะคะ ชานมไข่มุกของเราร้านแรกจะเป็นร้านไหน
ต้องบอกวันนี้เป็นวันมูเพราะว่าไปวัดตั้งสามวัด
ใช่
เยอะไหม
เยอะไหมสามวัดสามวัดเยอะเลยนะ
ก็ถือว่าเยอะปะถ้ามาถึงสามวัดก็เยอะแล้วนะ
ถ้าเป็นประเทศไทยต้องเป็นวัดอะไรนะไหว้พระเก้าวัดใช่ไหมคะ แต่ว่าฮ่องกงวันนี้เราไปสามวัดเด็ดๆพอ อ่ารอติดตามกันเลยค่ะ เอาละตอนนี้เรากำลังจะลงไปข้างล่างนะคะ ด้วยความที่โรงแรมของเราเนี่ยมันเป็นอะไรอะ เป็นห้างด้วยแล้วมันติดกับห้าง มันก็จะสะดวกมากๆเลยเวลาแบบลงไปหาของกินลิฟต์มาแล้ว go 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 ไหมคะ ฮัลโหล มา ออกจากลิฟต์แล้ว ตามล่าหาชานมไข่มุกร้านแรกกันดีกว่าค่ะ มันอยู่ในห้างนี้แหละ เมื่อวานเรา survey มา ซึ่งคิวเยอะมาก อันนี้คือห้างนะคะ แบบออกจากโรงแรมมาก็คือแบบถึงห้างเลย ร้านอาหารเยอะมากทุกคน แต่อันนี้รู้สึกว่าน่าจะพังปะเราไปทำฮะ
ต้องฝั่งนู้นปะ เขาน่าจะทำซ่อมอะไร
ใช่ อ่ะแต่ให้ดูบรรยากาศในห้างนะคะ ห้างนี้มีชื่อว่า โมโกะนะคะ เป็นห้างที่ติดกับโรงแรมเลย ออกมาจากโรงแรมปุ๊บก็เจอเลย มีทั้งของกิน ตอนนี้ห้างกำลังจะเปิดนะคะ เช้ามาปุ๊บคนก็เต็มห้างเลย เหมาะกับการหาของกินแล้วก็ช้อปปิ้งมากๆ ต่อกันด้วยบรรยากาศห้างของเราค่ะ Let's go ไปกันเลย ชานมไข่มุกรอเราอยู่ใช่ไหมคะสาว
ใช่ค่ะ อันนี้คือถ่ายมาทางนี้เหรอ
ๆ ใช่ค่ะ ใช่
ไปลองกันว่าจะอร่อยสมกับที่ต่อแถวเยอะหรือเปล่า
ใช่ ต้องไปลอง
เขาบอกว่ากำลังพีชไวท์พีช
ตอนนี้นะคะเราอยู่หน้าร้านชานมไข่มุกแล้ว แต่ว่า เปิดตอนเที่ยง อดค่ะ ต้องไปหาร้านใหม่ อันนี้ก็น่าเข้า เดี๋ยวเราจะกลับมาชิมชานมไข่มุกร้านนั้นกันนะคะ ชื่อร้าน ชื่อร้านอะไรนะ ค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาที่มงก๊ก station กันแล้วนะคะ ชื่อ เติมบัตรกัน เราจะใช้บัตรที่เป็น Octopus นะคะ เพราะว่ามันง่ายมากสำหรับการเดินทาง นี่นะคะ นี่คือหน้าตาของบัตร Octopus อันนี้คือตู้เติมตังค์เวลาแบบว่าเงินในบัตรจะหมดใช้ได้แบบตลอดทริปเลยอันนี้ ใช้สำหรับแบบรถไฟฟ้าเข้าเซเว่นก็ใช้ได้นะคะ แบบเป็นอะไรที่สะดวกมากๆเลย นี่นะคะก็คือการแตะบัตรปึ๊บไปได้เลย ง่ายมากๆ Let's go Let's go อันนี้นะคะคือชานชาลาว่าเราจะไปที่ไหน เช้านี้นะคะเราจะไปสถานีนี้ เพื่อไปหา breakfast ค่ะชานชาลาเฟี้ยวมาก ไปมาแล้ว
โดนปะโดนปะวะไม่น่าโดนนะ
อาจจะไม่โดน รถไฟบ้านเขานะคะ ก็เฟี้ยวอยู่ มาแล้วมาแล้ว แล้วก็ไปแล้วหรือเปล่า ยาวมาก ต ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปที่ ซิมชาจุย station เพื่อที่จะไป ต่อเปลี่ยนรางอีก รถไฟหนึ่งเพื่อที่จะไป ที่ที่เราจะไปกินกันนะคะ ตอนเช้านี้ ขึ้นมาจากประตู เอ สอง แล้วนะคะ ซิมชาจุยของเรานั่นเอง อากาศคล้ายๆประเทศไทยนิดนึงทุกคน <laughs> Go วิวสวยมากๆ เหมาะกับการถ่ายรูปวิวนะคะ ไม่ใช่ถ่ายรูปคน สวยมาก อันนี้จะเป็นแบบ city ของเขาเลย ซึ่งใหญ่มากๆ แต่ร้อนมาก เช่นกัน ฮัลโหล ตอนนี้นะคะถึงร้านแล้ว ชื่อร้านว่า นี่นะคะคือร้านแรกที่เรามาลองได้มิชลินสตาร์ด้วย ชื่อ นี่คือเมนูต่างๆ ข้างในคือเขาทำแบบสดๆกันเลย
Thank you.
นี่นะคะสั่งมาแล้ว อันนี้คือแบบ signature มากๆ
สวยนะ
มองถึงความแบบน่ากิน
อืม
เราจะลองกิน
เขาเหมือนให้ใส่นี้ด้วยอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
โหดูน้ำด้วย
ไม่น้ำน่าจะเป็นน้ำมัน
อร่อย
เฮ้ยอร่อยอ่ะชอบ ใช่หมูปะ
ทุกคนเคยบอกว่า อร่อย น้ำข้างในมันแบบ อร่อยมาก เหมือนกินแล้วแบบ แล้วมีน้ำข้างในอ่ะ แล้วไส้เขาแบบ แน่นมาก ตรงฐานนะคะ มันจะกรอบๆ แบบชอบมากค่ะ ทุกคนคือตอนนี้เราสั่งไอ้นี่เพิ่มที่เป็น pan fried bun with shrimp นะคะ เนี่ยน่ากินมาก เขากำลังทำอยู่ นี่นะคะได้มาแล้ว อันนี้เป็น shrimp ของเรา
อันไหนนะ
และแล้วเราก็มาถึงร้านที่สอง Bake House นะคะ นี่คือคิวที่ต่อ
พอพอไหวอยู่พอไหวอยู่
รอได้เพราะว่า
ไม่แย่มากพอได้ อย่างน้อยก็สั้นกว่า Krispy Kreme
ต้องกินค่ะ ใช่ค่ะ ต้อง ต้องรอนะคะ รอกับสาวสวยสาว ทริปเหมือนหิวนะคะ แต่ว่าหิวจริงเราต้องลองให้ครบ คนที่เราบอกขออนุญาตใช้มือ แบบมันจะมีน้ำข้างในนะคะ แล้วแบบ
คือเธอต้องคำเดียว
ใช่คำเดียวจบ ว้าย อืมเนี่ยที่เราบอกจะมีน้ำข้างในเห็นไหม ซูม แล้วก็จะยัดเข้าไปนะคะ
รู้สึกจะน้ำเยอะทุกลูก
แป๊บนึงนะทุกคนมันพองแบบ ลวกปากมากแต่มันอร่อย ให้ดูกุ้งข้างในดีกว่า
ซดซดน้ำเข้าไปก่อนซดน้ำเข้าไปก่อน
อันนี้นะคะขอตั้งชื่อไทยให้อีกชื่อหนึ่ง
ว่า
เกี๊ยวน้ำแบบเกี๊ยวน้ำใช่เกี๊ยวน้ำที่มันมีน้ำข้างในนะคะ
เกี๊ยวน้ำแห้ง ก็คือเป็น two in one แล้ว
เออ อืม แบบซดน้ำในตัวแบบดีมากนี่คือกุ้งของเขานะคะแบบตัวเป็นๆแบบเน้นๆลิปสติกแบบ <laughs> เข้ามาในร้านแล้วเป็นที่เรียบร้อย
เกี๊ยวคือลิปสติกแบบปาเข้าไปครึ่งนึง
Signature เลยนะคะทาร์ตไข่ขนมปัง ได้มาแล้วไหนโชว์หน่อยทาร์ตไข่นะคะของเรา
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ทาดา ดูเร็ว
ทุกคนปิ่นจะไม่ทำหกนะ
มาแล้วนะคะ ก็คือ
<laughs> เดี๋ยวหล่น
ที่สั่งหกชิ้นเพราะอะไรเพราะอยากได้กล่อง
ได้กล้องอยากได้กล้อง
ถ้าทำน้อยกว่าหกชิ้นก็คือจะเป็นถุงก็ไม่เอา
ใช่
หนึ่งสองสาม
ชื่อ เงามากกินของมัน อัลโหลตอนนี้ถึงร้านแล้วนะคะ Max Noodles เรามาชิมบะหมี่กันดีกว่าว่ามันแบบจะ อร่อยหนึบหนุบหนับขนาดไหน คนเยอะมากเยอะแบบ ต้องรอคิวสักครู่
โอ้โหน้ำท่วมหมดน่ากิน
แล้วอันนี้คือ เอ สอง นะคะข้างในเป็นเกี๊ยวกุ้ง
นี่นะคะ อันนี้เป็น เขาบอกมีเกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวหมูเกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวกุ้งกับหมูผสมกันหรือว่าแยกกันก็ไม่รู้
นี่คือเกี๊ยวอยู่ข้างใน
ดูเส้นดิทุกคนเส้นบะหมี่เขามันจะแบบ
มันจะต้องแบบกรุบๆแน่ๆเลย
เส้นเขาจะเล็กกว่าบ้านเราอะ
ต่อไปนะคะเราจะไปย่านช้อปปิ้งกัน Let's go อ๋ออยู่ฝั่งนู้น ตอนนี้นะคะอยู่ร้าน About Tea เรามาลองชากันนี่คือร้านแรก ได้มาแล้วนะคะ ชาของเรา About tea แต่ถ้า about you ต้องคุณเท่านั้นค่ะ
君の虜になってしまえばきっと。
ชาร้านแรกเลยที่เราได้มาลองนะคะ เพราะว่าร้านอื่นปิด ก็ อืม หอมมาก อันนี้เราสั่ง green tea latte นะคะ แบบชาหอมจริงแบบผ่านผ่านผ่าน ชา หมายถึงมือนะคะที่ชา เพราะว่ามันเย็น
แต่ว่าของผมมัน เย้
อันนี้แบบ signature เลยต้องกิน ไปลองเลยค่ะ ได้มาแล้วนะคะ ไอศครีมของเรา ต้องไปชิม
เอาแหละทุกคนชิมกัน
ต้องได้ชิม
อันนี้เป็นถ้วยใช่ปะ
ใช่ อันนี้เป็นถ้วย นี่เป็นคนน่ารักมาก
เล็กน่ารัก น่ารักมากประมาณเท่านี้
ใช่
เล็กๆไม่ไม่อยาก
ชิมค่ะ
ชิมกัน
ชิมแล้วรีวิวหน่อยค่ะ เป็นไงคะ
เนื้อเนียนมาก เนื้อเนียนมากกลมกล่อม
ทุกคนและแล้วเราก็เจอสิ่งที่เราตามหานะคะ นั่นก็คือช็อปไนกี้นั่นเอง และร้านนี้มีแต่ของแบบเพียวๆทั้งนั้นเลย ตื่นตาตื่นใจมาก รองเท้าทั้งนั้นเลย ตอนนี้นะคะได้มาแล้วสองคู่ ตายแล้วทำอะไรเนี่ย <laughs> มันมีแต่แบบโอ้ยสวยๆกันเลย ฮัลโหล กลับมาจากย่านช้อปปิ้งเสร็จนะคะ เราก็มามูเตกันดีกว่า ที่วัดแชกงหมิวนั่นเองค่ะ ที่แบบเป็นวัดที่แบบดังมาก ในการขอพรเรื่องการงาน เรื่องความรัก อ่า แล้วก็ในเรื่องทุกๆอย่างของชีวิตก็ขอได้เลย มันจะมีอะไรนะ หมุนกังหันด้วยมั้ง นี่คือบรรยากาศภายในวัดนะคะ ชื่อสถานที่ที่มาสักการะกันธูปใหญ่มาก ชื่อไปค่ะ มีภาษาไทยด้วยค่ะ เขาบอกว่านำธูปเข้าไปไหว้ด้านในแค่สามดอกเท่านั้น อ่า อันนี้นะคะ เราขอจะบอกก่อนเลยว่าไม่สามารถเข้าไปถ่ายข้างในได้ เพราะว่าปิดอันนี้เราซื้อมาสำหรับไหว้นะคะ แต่ว่าอัน เนี้ยไหว้ด้านนอกตรงนู้น ก็อันนี้นะคะ ที่เขาแปะว่าสามดอกสำหรับคนไทยก็คือไหว้ในนี้ เดี๋ยวไปไหว้กันเลยค่ะ นี่นะคะสำหรับคนไทยสามดอก คือหน้าตาของธูปสำหรับไหว้ด้านนอก เราไหว้หันหน้าไปทางนี้ ใช่ ไปจุดธูปกันดีกว่าค่ะ ฮัลโหล อันนี้นะคะ ก่อนที่จะไปกินข้าวเย็นแบบแบบข้าวเย็น อันนี้คือ
ออเดอร์
ออเดอร์ของเรานะคะ ที่ร้านที่ร้านชื่อว่าอะไร
น็อกเหรอคะเอ็น
น็อก ค่ะน็อกแบบ
โอซีหรือเปล่าอ่านถูกหรือเปล่า
เอ็น โอ ซี นั่นนะคะ ชื่อร้านข้างบน
แต่ฝั่งนี้สวยมาก
ตอนนี้นะคะอยู่ Harbour City แหล่งช้อปปิ้ง
โอ้ยไม่
ของเราเรานี่เอง นี่คือบรรยากาศเมืองแบบในเมืองสุดๆเลยนะคะ แบบสวยมากๆทุกคน สวยมากทุกคน สวยมาก สุดยอด ตอนนี้นะคะเรามาถึงที่ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง Heritage สวยมาก ความสวยของที่นี่ วิวดีที่สุดแบบสุดยอดที่สุดเลยค่ะ กลับมาถึงห้องแล้วนะคะ แบบหลายเรื่องมากวันนี้ ทำ <laughs> ออกจากไฟฉายไปสองรอบ ค่ะ ก็วันนี้ไม่ได้มีรีวิวอาหารนะคะ แต่ว่าเรามีอันนี้ค่ะ มาม่าครับ อาหารสุดล้ำของเราในค่ำคืนนี้ ขอปิดคลิปด้วยมาม่าครับนะคะสำหรับ day two ชวิง